กลับมากับเรื่องผี ถ้าจะไม่เล่าเรื่องผีก็จะไม่ฟังกันใช่ไหมค่ะผ่านพุทธมณฑลสาย2ซอยวัดบุญยประดิษฐ์ก็เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้6ปีที่แล้วอะเราอะเป็นคนชอบโดนผีอำมันมีชื่อในทางวิทยาศาสตร์แหละมันก็อาจจะไม่ใช่ผีทั้งหมดแต่ทีเนี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งขอเรียกว่าคุณผีว่าเดอะร็อกจะนอนกับพี่ใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวผีมากคือเราต้องนอนกับพี่ตลอดจะต้องเป็นคนที่อาบน้ำคนแรกๆของบ้านมีห้องน้ำเดียวก็คือชั้นล่างถ้าเราเป็นคนสุดท้ายของบ้านอ่ะเราจะต้องปิดไฟแล้วกูต้องรีบวิ่งขึ้นบ้านซึ่งบางทีวิ่งเข่าจะเจาะบันไดมาแล้ววิ่งหัวซุกหัวซุนหัวตั้งกิ้งตกลงมาก็มีนะความที่แบบปิดไฟแล้วคิดว่าวิ่งขึ้นบันไดแล้วผีจะไล่ตามไม่ทันที่บันไดช่องขั้นที่4ระหว่างช่องขั้นที่4กับขั้นที่5กูจะจับขามึง แกเสร็จฉันแน่ฉันจะจับขาแก จังหวะที่มือกำลังสอดออกมาปุ๊บขาขึ้นหลบทันขั้นที่6ปั๊บ ผี บอกว่าความไวเป็นเรื่องของปีศาจ เขาเรื่องต่อเนี่ยชอบไปไกลอีกแล้วคริสโตเฟอร์ทำไมไม่ห้ามแม่หน่อยคริสโตเฟอร์บอกน่ากลัวมากมีอยู่คืนนึงเราก็นอน
กลางดึกคืนนั้นฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ชาไปทั้งร่าง
ก็คือเหมือนคนนอนแบบเป็นอัมพาตอะกรอกตาไปมาก็คือเห็นพี่นอนอยู่ข้างๆนี่ขนาดมีคนนอนอยู่ด้วยนะก็มีเงาดำๆอะเป็นคนแบบว่าหัวโล้นๆดำๆอะแบบตัวใหญ่ๆแบบค่อยๆคืบคลานขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเป็นเสียงอย่างเงี้ย เฮีย พูดเองก็กลัวเองแป๊บนึงนะขอเปิดหน้าต่างเราแบบ เปิดหน้าต่างเราแล้วดีขึ้นมันคือมันจะสว่างขึ้นไง อย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยคืออะไรวะอดทนเฮ้ยเห็นไหมเหงื่อแตกพลักเหงื่อแตกพลักนี่เหงื่อแตกพลักแบบนี้เลยแบบนี้เลยทีนี้ก็มองสายตาแบบว่า ไม่กล้ากระพริบตากลัวกระพริบตาแล้วแบบลืมตามาอีกทีมาโผล่ตรงหน้าอย่างเงี้ยก็คอยดูร่างนั้นอ่ะมันค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเว้ยสักพักหนึ่งเราก็ท่องชิบหายละก็คือมันแบบจางๆอ่ะเราก็พยายามคิดว่าเราฝัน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 อะไรเงี้ยพอรวบรวมสติได้อ่ะเราก็พยายามแบบตั้งสติอ่ะเฮ้ยเราไม่ได้ฝันเว้ยคือเราตื่นขึ้นมาจริงๆแล้วสิ่งที่เห็นตรงหน้ามันก็คือของจริงอ่ะนึกออกปะแล้วเสร็จแล้วสักพักหนึ่งอ่ะมันก็หยุดอยู่อย่างนั้นไอ้ร่างนั้นอ่ะมัน ขึ้นมาแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยสวดมนต์อ่ะพอสวดไปสวดมาความที่แบบความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยถ้ามันสวดตามเราทำไงดีวะสวดมานะโมตัสสะนะโมตัสสะกำลังจะเข้าบทอรหังสัมมาอยู่ดีๆอ่ะสมองด้วยความเป็นคนแบบสมองจังไรอ่ะพุ่งขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราท่องบทง่ายๆอ่ะมันจะต้องสวดตามเราได้แน่เลยอ่ะพยายามหาคาถาที่ยากๆชีนะบัญชรชีนะบัญชรชยากนาสตะได้แค่นี้ชิบหายละทำยังไงสวดมนต์บทเดิมแล้วก็แผ่เมตตาเริ่มอธิษฐานจิตนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ไปไหนอะพักหนึ่งเว้ยในช่วงจังหวะ dead air นั้นอะ จากเสียง อย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเสียงหัวเราะของผู้ชายใหญ่ๆอะเสียงแบบใหญ่มากๆแบบ เข้มกว่านี้ดุกว่านี้แล้วมันกังวานอยู่ในหูมันแบบว่า มันทรมานมากคือมันกลายเป็นคนแบบหลอนเสียงหัวเราะผู้ชายไปช่วงหนึ่งเลยอะแล้วเสร็จแล้วว่าไอ้ร่างนั้นอะมันก็ลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นกลุ่มควันดำๆอะเคยดูในหนังมาที่แบบผู้คุมวิญญาณหรืออะไรสักอย่างที่แบบว่ามนต์ดำที่แบบเป็นควันกลุ่มก้อนควันดำๆแล้วก็หมุนหมุนเหมือนพายุทอร์นาโดเงี้ยหมุนหายขึ้นไปบนฟ้าเว้ยบนเพดานอะเหมือนประมาณเขาคงจะอยากบอกว่าไปก็ได้เห็นมึงพยายามสวดแต่สวดไม่ถูกอะไรเงี้ยกูไปให้แล้วก็หัวเราะเยาะมึงด้วยอะไรเงี้ยเรื่องอ่ะมันไม่ได้จบแค่คืนนั้นไง ตกใจหมดแมวชนประตูแมววิ่งชนประตูฟุกุกลัวผีไหม แล้วทีนี้ใช่ป่ะ เจนอ่ะก็กลายเป็นคนนอนไม่หลับอีกเลยอยู่อย่างนั้นอ่ะ6 วันก็คือเป็นอาทิตย์ที่แบบว่าไม่นอนแบบพอนอนก็ผวาสะดุ้งตื่นเพราะเราไม่กล้านอนเพราะเรากลัวแบบว่าโดนอีกอ่ะแล้วคือเขาเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะอุ๊ยอ้าวอ่ะเดี๋ยวแม่เล่าเรื่องก่อนแม่เห็นท่าว่าไม่ดีละปรึกษากับพี่ว่าแบบว่าจะเอายังไงเอเจนมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ได้แล้วช่วงนั้นน่ะเรียนมหาลัยอยู่ด้วยก็คืองานก็เยอะต้องทำโปรเจกต์ต้องอะไรใช่ไหมสรวนไปหมดอ่ะเพื่อนก็แบบเป็นไรวะหน้าตาแบบแปลกๆไปอะไรเงี้ยที่พึ่งทางใจอ่ะก็เราก็ไปหาพศพี่สาวก็แนะนำไปที่วัดบุญญประดิษฐ์ไปพบกับหลวงพ่อนั่งกรรมฐานเป็นอะไรที่แบบว่าพอเรา get อ่ะเราก็อ๋อมันเป็นอะไรที่ basic มากเลยเจริญสติตัวเองให้ดีแล้วจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็จะทำอะไรเราไม่ได้แค่เราอยู่ในศีลในธรรมนะอันนี้คือเป็นเรื่องง่ายที่สุดแล้วท่านก็แบบว่าให้บทสวดตอนนั่งสมาธิมาบท basic อรหังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสวดให้ตัวเราให้เทวดาตัวเราแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรซึ่งเราอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยก็คือนั่งสมาธิตอนเรียนประถมเรียนมัธยมเรียนพุทธศาสนากูนั่งไม่ถึง5 นาทีกูก็แบบ แอบดูนึกออกปะก็คือไม่เคยเป็นคนมีสติเลยค่ะแนะแต่ตอนนี้ตั้งใจมากเพราะว่าเรากลัวมากเราต้องการจะหลุดพ้นตรงนี้คืออยากรู้ว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานั่นแหละเราอย่าไปรู้เลยเราก็แบบโอเคเราไม่อยากรู้ไปมากกว่านี้ละยิ่งเรารู้อ่ะเราจะเหมือนไปผูกอะไรไว้กับเขาอย่างเงี้ยให้มันจบที่รุ่นเราอุ้ย ฟุกุ โอ้ยฟุกุ กูจะเล่าจบไหมเนี่ยโอ้ย ผีเดอะร็อคมึงมาเกิดเป็นแมวกูใช่ไหม มึงมาเกิดเป็นฟุกุใช่ไหมนี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงอย่านะอย่ากัดนะผมไว้อย่างนี้แหละมันจะได้กัดไม่โดนเนื้อเชื่อไหมประโยชน์ของการนั่งสมาธิอะประมาณ2 อาทิตย์แล้วตั้งแต่นั้นไม่เคยเจออีกเลยนั่งแบบว่าเป็นชั่วโมงเลยนะจากคนที่เคยแบบผีกลัวชิบหายแบบว่าพอปิดไฟปุ๊บวิ่งวิ่งขึ้นบ้านแล้วตกบันไดกลัวไม่ได้จะตายเพราะช็อกผีหลอกนะจะตายเพราะตกบันไดกลายเป็นคนที่จิตแบบมีสติว่าเดินผ่านที่ไม่มีไฟฟ้าอะไรเงี้ยเราก็จะกลัวจะคิดไปเองกลายเป็นว่าเราจะนิ่งส่วนคุณพี่เดอะร็อคตนนั้นเขาก็คงไปในภพในอะไรในทางของเขาจากการที่เรานั่งสมาธิให้